รวดเร็วทันใจบริการดีครับธุรกิจผมก็โตขึ้นได้เรื่อยๆเพราะมีเครื่องทุ่นแรงสองชิ้นนี้ครับผม สวัสดีครับกับผมนายพิษณุชูศรีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลโพต้นอำเภอเมืองลพบุรีเป็นเจ้าของธุรกิจโรงสีข้าวรับจ้างสีข้าวค้าข้าวรับซื้อข้าวเปลือกข้าวสาร พอดีการใช้งานไม่พอธุรกิจผมโตขึ้นมาแรงงานคนไม่ไหวแล้วก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเข้ามาช่วยในการทำงานเห็นเขาบอกว่าคันของแชมป์เนี่ยรถเยอะมีให้เลือกหลายชนิดหลายแบบทั้งรถโฟล์คลิฟต์ทั้งรถตักรถไถสำหรับรถงานหนักผมก็ศึกษาทาง YouTube ที่โฆษณาขายรถก็เลยถูกใจผมก็ตัดสินใจวิ่งขึ้นไปดูที่ศูนย์นครสวรรค์ดูวันนั้นก็ซื้อวันนั้นเลยตกลงทำสัญญาวันนั้นเลยรวดเร็วทันใจบริการดีครับตั้งแต่ผมซื้อรถตักแชมป์มาการใช้งานดีมากเพราะว่าคล่องตัวช่วงตักช่วงยกได้สูงตักได้เยอะไม่ผิดหวังในการใช้งานบริการหลังการขายทุกสามเดือนประทับใจครับส่วนผมก็มั่นใจในรถตักเลยตัดสินใจไปเอาโฟล์คลิฟต์มาอีกคันหนึ่งใช้มาก็จะพอปีอยู่แล้วคล่องตัวงานไม่สะดุดติดขัดอะไรช่วยในการทุ่นแรงคนไปเยอะเลยรถไวกว่าเยอะเลยครับประหยัดแรงงานคนประหยัดค่าใช้จ่ายราคาไม่แพงธุรกิจผมก็โตขึ้นได้เรื่อยๆเพราะมีเครื่องทุ่นแรงสองชิ้นนี้ครับผมเพราะว่าของแชมป์คุณภาพดีบริการดีเยี่ยม ลูกค้าท่านใดสนใจจะให้ผมรับจ้างสีข้าวขายข้าวรับจ้างอบข้าวติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม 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 หก สองไม่ผิดหวังครับฝากถ้าเพื่อนๆธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขายวัสดุก่อสร้างโรงสีที่ใช้งานหนักขอแนะนำรถตักแชมป์รถโฟล์คลิฟต์แชมป์ประหยัดคุณภาพดีไม่ผิดหวังบริการประทับใจมีทั้งแบบเงินสดและเงินผ่อนอนุมัติง่าย มาเป็นครอบครัวแชมป์กันนะครับบริการเยี่ยมประทับใจ